สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูพิชิตลิอินหรือครูโต้งนะครับวันนี้จะพานักเรียนทุกคนไปสนุกสนานกับการทดลองวิทยาศาสตร์ในหน่วยการเรียนที่เรียกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับวันนี้เราจะไปดูว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยเขาต่อได้กี่แบบใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับเด็กๆทราบไหมครับว่าเซลล์ไฟฟ้าคืออะไร เซลล์ไฟฟ้าก็คือแหล่งจ่ายไฟฟ้าหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งซึ่งจะให้แรงไฟฟ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดังตัวอย่างนั้นก็คือนี่ไหมครับที่เราพบเห็นโดยทั่วไปก็คือพวกถ่านไฟฉายนั่นเอง ในแผนภาพแสดงการเขียนสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้าได้แบบนี้ครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าหมายถึง การนำเซลล์ไฟฟ้ามาต่อกันในลักษณะรูปแบบต่างๆทั้งการต่อแบบอนุกรมและการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน ไฟฟ้ากระแสตรงคือ กระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลเพียงทิศทางเดียว ครับนักเรียนครับ มาสู่ในช่วงของการเรียนวิทยาศาสตร์สนุกสนานแบบ พี บี แอล นะครับก็คือการเรียนแบบ Project Based Learning นะครับขั้นที่หนึ่งคือขั้นของการให้ความรู้พื้นฐานนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าเซลล์ไฟฟ้า นะครับหนึ่งเซลล์ให้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ เซลล์ไฟฟ้าก็คือเป็นแหล่งจ่ายไฟหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งซึ่งจะให้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับกระแสตรงก็คือกระแสไฟฟ้าจะไหลเพียงทิศทางเดียวนะครับอุปกรณ์ที่นำมาใช้ควบคู่กันนะครับก็คืออันนี้เขาเรียกโวลต์มิเตอร์แต่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดแรงดันไฟฟ้านะครับว่าจะให้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ครับเราจะมาทดสอบนะครับโดยจะนำขั้วบวกนะครับสีแดงนี้นะครับ มาแตะกับประจุบวกด้านบนนะครับที่สีแดงๆนะครับและ สีดำ ขั้วลบนะครับเราก็จะมาทดสอบว่ามันให้แรงดันไฟฟ้ากี่โวลต์ครับเป็นไงครับ หนึ่งก้อนให้แรงดันไฟฟ้า เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นเองนะครับหนึ่งเซลล์นะครับ มาสู่ในช่วงที่สองนะครับเราจะมาดูว่าการที่เราจะนำเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยไปใช้งานใช้ประโยชน์นะครับหรือที่เรียกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะต่อแบบใดนะครับมีการต่ออยู่สองรูปแบบใช่ไหมครับคือการต่อแบบอนุกรมและการต่อแบบขนานใช่ไหมครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าก็คือการนำที่นำเซลล์ไฟฟ้านะครับหนึ่งเซลล์เนี่ยนะครับ นำขั้วบวกนะครับไปต่อเข้าขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่งอย่างนี้เราจะได้กี่เซลล์ครับเราจะได้ด้วยกันสองเซลล์ใช่ไหมครับถ้าเราจะเพิ่มอีกหนึ่งเซลล์เราก็นำขั้วบวกอีกหนึ่งเซลล์ไปต่อเข้ากับขั้วลบอีกหนึ่งเซลล์ นี่คือในรูปแบบการต่อที่ว่าการต่อแบบอนุกรม นะครับส่วนการต่อแบบขนานล่ะเขาต่ออย่างไรนะครับเขาก็จะนำเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ของเขาเนี่ยนะครับ มาต่อเข้ากับอีกหนึ่งเซลล์โดยจะเปลี่ยนจากเซลล์ ที่มีขั้วเดียวกันจะต่อเข้าด้วยกันอย่างเช่นประจุบวกจะต่อเข้ากับประจุบวกนะครับต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ นะครับนี่อย่างนี้ก็จะได้ด้วยกันสองเซลล์นะครับนี่คือการรูปแบบการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้องค์ความรู้พื้นฐานในการที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้ไปต่อเซลล์ไฟฟ้าทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานนะครับคลิปต่อไปเราจะมาพบกันใหม่เราจะไปทดลองกันซิว่าถ้าหากเรานำองค์ความรู้เนี่ยไปต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานเราจะต่อกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ